สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวมาว่ากันต่อ ชุดของ เลขล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงหลักหน่วยล่างให้เป็นสูตรเก่านะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ ลงช่องมาหลายงวดแล้วแล้วก็ถูกต่อเนื่องกันมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลย นี่คือสูตรที่ ลงช่องงวดที่ ผ่านมานะครับ หลักหน่วยล่างนะ ลงมาหลายงวดแล้วนะฮะ ก็ถูกมาก็ใช้งานต่อนะครับ งวดที่แล้วลงไป2สูตรหลุดไปสูตรหนึ่ง ผมยังไม่ใช้ดีกว่าสูตรที่หลุดไปนะผมพักก่อน เดี๋ยวผมใช้สูตรเนี้ย สูตรที่1แล้วก็ นี่ครับ ก็คือ สูตรนี้เดินต่อนะ หลักหน่วยผลออก52หลักหน่วยสูตรที่1ได้2นะ หน่วยล่างนะสูตรนี้หลุด ไม่รู้จะ ยังไงเดินต่อหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูไปก่อน มันจะมีสูตรดับที่ลงไว้ด้วยนะครับวันที่ผ่านมาก็คือดับ ได้ดับ2ตัวก็คือ3กับ8นะครับ ก็ สูตรดับ2สูตรก็เดินต่อนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้สูตรเด่นเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยสูตรเนี้ยลองมาประกบกับสูตรดับนี้ดูสิครับ ลองดูสูตรเดียวพอ ถ้าเดินต่อเดินลงช่องมาหลายงวดแล้วสูตรนี้ลองไม่ใช้สูตรอื่น ใช้เฉพาะสูตรดับ ดูดิ ว่าไอ้นี่ก็ถูกต่อเนื่องมาลงช่อง ลองดู นะครับ สองสูตร ที่ผ่านมาก็ ดับ3กับ8เนาะ สูตรที่1ดับ3สูตรที่2ก็8อันนี้ผมเสริม ลองเสริมดูเห็นมัน ผมว่า คือที่ผมมาลงให้ผมคิดว่า มันมีความเป็นไปได้อยู่ ช่วงใหม่ๆช่วงเนี้ย อาจจะมีโอกาสได้เดินต่อนะสูตรพวกเนี้ยอาจจะผมจะอาจจะดีกว่านะ ครับเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ประมาณ10กว่างวดแล้วนะ ที่ผมดูอยู่นะ ก็เลยเอามาลงให้ ก่อนหน้านี้นะ ก็เดินต่อก็ลองดู นะลองดู ไว้พิจารณาดูนะครับ สูตรที่1ก็เดินมาประมาณ140งวดนะครับงวดที่ผ่านมาได้3ก็ผลออก52นะดับ3อยู่ วันนี้ดับ6นะครับ สูตรที่1ยังไม่หลุดนะสูตรยังไม่หลุด สูตรที่2ก็ดับ8นะที่ผ่านมา ผลออก52วันนี้ดับ7ดับ6ดับ7นะครับ วันที่แล้วดับ3ดับ8นะ แล้วก็อันนี้ก็เดินมาประมาณ100ที่ว่า วันที่แล้วเลขดับ3มันชนกันนะ กับสูตรที่2นะกับสูตรที่1นะ ก็เลยได้เลขดับแค่2ตัวนะดับ3ชนกัน ผลออก52ก็เลย วันนี้ได้เลข1นะ เดินมา ระยะประมาณ100งวดนะครับ สรุปว่าหลักหน่วยล่างเนี่ยเราจะใช้ ชุดเก่าทั้งหมดเลยนะชุดเก่าทั้งหมดเลยก็คือ ได้1ได้6 7 1นะครับ ตัวเลขดับเราจะ ได้6 7 1เรามาดู ดูซิว่าหลักหน่วย สุดเด่นที่ถูกต่อเนื่องกันมาหลายวันเนี่ยจะได้เลขอะไร ลงตัวนี้กันนะสูตรที่1ได้6 7 1สูตรที่2 7สูตรที่3 1นะ เมื่อที่แล้วสูตรที่1กับสูตรที่3ชนกันนะครับ บวกกันเลยนะ4กับ6ได้0 8กับ4ได้2 2กับ1ได้3 3กับ6ได้9 9กับ1ได้0 2กับ4ได้6 6กับ7ได้3 3บวก7ได้0นะฮะ3 0 1 2 3 5 6 7 8ได้0 1 2 3 5 6 7 8หลักหน่วยล่างนะถ้ากับว่าเรา จะลองใช้ของแบบนี้เรา ดูเดินต่อเนื่องดี เราจะใช้ตัวเด่น คือ 0 2 3 5 8หลักหน่วยล่างเด่น5ตัวนะ0 2 3 5 8เป็นงวดที่89นะฮะ ยังไม่เคยหลุดก็ว่ากันไป0 1 2 3 5 6 7 8โอเคนะลองไปพิจารณากันดูเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะลงหลัก10ล่างให้ด้วยจะได้ลองจับชุดตรงกันดู เพื่อทั้งหลัก10หลักหน่วยเดินต่อหลัก10ล่างเป็นหลัก10ล่างเนี่ยก็เป็นสูตรที่ ถูกต่อเนื่อง จากงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะ หลัก10นะเดี๋ยวมาประกบกับหลักหน่วยดูนะ โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ